ไปเป็นอาหารในครอบครัวฉัน
ปล่อยฉันปล่อยฉัน
ไม่ปล่อย
ปล่อย
ปล่อย
ไป ไป
หยุดเดี๋ยวนี้นะสินสมุทร
ฮะ
นี่เจ้าทำอะไรเนี่ยฮะ
พ่อ พ่อดูสิแปลกประหลาดมากเลย
อะไรอ่ะ
ตัวอะไรก็ไม่รู้หัวเป็นคนหางเป็นปลา
ฮะ เงือก
เงือก
ไม่เนี่ยเงือก
เฮ้ย มันเงือกพ่อ
ไหน
จะทำอะไรเลยนะ
โอ้โห แม่นาง อุ้ยอย่ากลัวข้าเลยข้าไม่ทำอะไรเจ้าหรอกเฮ้ยแม่นางนี่ ข้าต้องขอโทษเจ้าด้วยนะที่ ลูกชายเรามาล่วงเกินเจ้า
โอ้ยขอโทษมันทำไมมันเพิ่งมาฉันนี่หัวน่วมไปหมดแล้ว
ใช่
พ่อนี่มันตัวประหลาดนะพ่อ
นะต้องขอโทษลุงกับป้าด้วยนะครับ
เออ
ที่ลูกชายผมมาล่วงเกิน
อืม
ลูกผมยังเด็กอยู่ยังคิดไม่ได้หรอก
ฮะ นี่ลูกท่านเหรอ
ใช่ลูกชายเราเองชื่อสินสมุทร
อ๋อ แต่ท่านเป็นมนุษย์ทำไมท่านถึงมีลูกเป็นยักษ์อ่ะ
เออนั่นน่ะสิ
เออทำไมล่ะ
เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟัง
อ๋อเรื่องทั้งหมดก็เป็นอย่างนี้เหรอ
ยา
ยัง
ความรู้สึกไวเหลือเกิน
ยังไม่ได้เล่าเลย
อาจ้า
เรานี่ชื่อผ้าไพมณี โดนนางผีเสื้อสมุทรเนี่ยมันจับตัวมาขังไว้ในถ้ำทำผัว
เฮ้ย
เจ็ดปีแล้วจะมีลูกด้วยกันนี่แหละ
อุ้ย
ไอเราเนี่ยพยายามที่อยากจะหนีจากที่นี่มาหลายครั้งหลายคราวแล้วแต่ก็หนีไม่สำเร็จสักที เออพอดีเลยวันนี้ข้ามาเจอพวกท่าน ช่วยพาข้าหนีจากที่นี่ได้ไหม
อุตายแล้วนี่ให้ช่วยเรื่องอื่นถ้าจ้าถ้าช่วยหนีจากถ้ำของแม่ผีเสื้อสมุทรฉันทำก็ไม่ได้หรอกเพราะว่าถ้าแม่ผีเสื้อเขารู้ว่าพวกฉันน่ะพาหนีแล้วก็เขาต้องกินพวกฉันแน่เลย
ใช่ใช่
นี่เพราะว่าเนี่ยพูดผีปีศาจแถวเนี้ยอุ้ยเป็นทาสของผีเสื้อสมุทรเขาทั้งหมดแหละ
โอ้ยนะ
เราหนีไม่พ้นหรอกจ้า
ช่วยหน่อยนะช่วยหน่อยนะพาข้าหนีหน่อยนะ
เออ
พ่อพ่อจ๋า
พ่อไหนแล้วกูแม่
เออเออ แม่เหรอจ๊ะ
พ่ออยู่นี่
เออนี่พ่อ
อย่าแม่ แม่จ๋ายังไงแม่กับพ่อก็ต้องช่วยเขานะเพราะว่าเขาช่วยชีวิตพ่อกับแม่เอาไว้บุญคุณต้องทดแทนแค้นต้องชำระ
เดี๋ยว นี่มึงไปดูหนังจีนเรื่องอะไรมาเนี่ย
เออ
แค่บุญคุณต้องทดแทนก็พอแล้ว
จ้าแม่ช่วยเขานะ
เออ แหมมันหนักใจนะคะเดี๋ยวจะลองปรึกษาผัวดูก่อนแล้วกัน
ช่วยข้าหน่อยนะ
เออเราจะทำยังไงกันดีเนี่ยเขาขอให้เราช่วยเหลือพาเขาหนี
เขาก็ช่วยชีวิตเราไว้
ใช่
เราก็ต้องช่วยเขา
ใช่
ใช่
เราจะทำไงดีเราจะหาวิธีช่วยเหลือเขาอย่าง
ทำไงดี
ตัวอะไร
ลูกเขาลูกเขา
ก็บอกแล้วไงว่าลูกชายข้าเอง อย่าไปอยู่ตรงนั้นสิลูก
ครับพ่อ
เอาอย่างนี้
ช่วยข้าหน่อย
อุ้ย ท่านหนี มีทางเดียวต้องหนีไปเกาะแก้วพิสดาร
อุ้ยพี่แต่ว่าเกาะแก้วพิสดารน่ะถ้าเราว่ายน้ำมาพาไปจากที่นี่ต้องใช้เวลาถึงสามวันเลยนะ
เออ
อืม
แล้วเมื่อไหร่ผีเสื้อเขาต้องจับเราได้แน่ๆเลยอะ
โธ่พ่อจ๋าแม่จ๋าจะไปทำไมล่ะเกาะแก้วพิสดารนี่ไปเกาะเสม็ดดีกว่าเสร็จทุกลาย
โอ้โหเสนอตัวตลอดเลยอ่ะ
นี่อะไรของแกเนี่ย ฮะนี่เราไปเกาะแก้วมันต้องใช้เวลาตั้งสามวันเลยนะ
เอาอย่างนี้ก็ได้
เอายังไง
ฉันนึกออกแล้ว
ไงครับ
ท่านทำยังไงก็ได้ให้นางผีเสื้อสมุทรน่ะ ไม่อยู่ถ้ำสักสามวัน แล้วเราจะพาท่านหนี
ฮะสามวัน
ใช่
ใช่
อย่าว่าแต่สามวันเลย นางผีเสื้อสมุทรเดี๋ยวถ้าจะยากสามชั่วโมงมันก็กลับมาแล้ว
สามชั่วโมง
เพราะนางผีเสื้อสมุทรไม่เคยไปไหนไกลเลยแล้วก็ไม่เคยไปไหนนานเลยเพราะ นางยักษ์มันหลงไหลในความหล่อของข้า ฉันกล้าพูด พูดมาแล้วข้าอยากขี้เลอยากขี้เลอยากขี้เล
หล่อตายและหน้ายังก็หม้อต้มสด
พ่อเขาพ่อเขา
เออเอาแหละถ้าจะทำวิธีไหนก็ได้นะมาหาวิธีให้แม่ผีเสื้อออกจากถ้ำไปสามวันเราถึงจะพาไปเกาะแก้วได้
ได้
นะ
แล้วพรุ่งนี้เช้ามาเจอที่วินนี้
นี่พี่ขา
ฮะ
เราเป็นปลานะไม่ใช่มอเตอร์ไซค์วิน
ถ้างั้นเดี๋ยวข้าจะลองหาทางคิดดู อ้าว เป็นอะไรผีเสื้อสมุทร
ฉันเป็นยักษ์
รู้แล้วว่าเป็นยักษ์แต่แต่ทำไมน้องถึงสะดุ้งตื่นขึ้นมาขนาดนี้เป็นอะไร
เด็ดพี่ น้องฟันลาย
ฝันร้าย
น้องฝันว่ามีเทวดาเอาพระขันมาฟันคอน้องขาดสะบั้นเลยเด็ดพี่
ฝันว่าโดนฟันคอขาด เสียกูหลังงานนี่
ขำอะไร
เปล่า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 พี่กำลังเสียใจอยู่ว่าทำไมน้องถึงฝันร้ายขนาดนี้ไง
นั่นน่ะสิแล้วน้องฝันร้ายขนาดนี้ น้องจะต้องทำยังไงอ่ะ
น้องต้องไปสะเดาะเคราะห์
สะเดาะเคราะห์
สะเดาะเคราะห์
แก้กรรมเหรอ
ไปสะเดาะเคราะห์แก้
มีเบอร์ริวจิตสัมผัสไหม
เอาไปทำไมอ่ะ
อันนี้ไปแก้กรรมกับเขา
โอ้ยไม่ต้องน้องต้องไปสะเดาะเคราะห์ออกจากถ้ำแห่งนี้เข้าไปบำเพ็ญศีลภาวนาเป็นเวลาสามวัน
ออกจากถ้ำบำเพ็ญศีลสามวัน
ใช่และที่สำคัญน้องต้องห้ามกินเนื้อสัตว์ทุกชนิด
ห้ามกินเนื้อสัตว์
ใช่
เนื้อมนุษย์ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ มนุษย์ก็เป็นสัตว์ประเสริฐ
อ๋อถ้างั้นไม่ยากเดี๋ยวน้องจะออกไปหน้าถ้ำบำเพ็ญสามวัน
อุ้ยหน้าถ้ำก็ไม่ได้ไม่ได้เพราะหน้าถ้ำไม่สงบพอ
ถ้างั้นน้องไปหลังถ้ำ
หลังถ้ำก็ไม่สงบไม่สงบน้องต้องไปหาที่สงบกว่านี้ไปไกลกว่านี้
แล้วน้องจะต้องไปบำเพ็ญที่ไหนล่ะ
ไปบำเพ็ญศีลภาวนาในป่าลึกเท่านั้น
ในป่าลึก
ใช่
แล้วน้องจะรู้ได้ไงว่าน้องต้องเข้าไปลึกแค่ไหน
ก็เอานิ้วแหย่ดู
เออ อะไร น้องเข้าไปลึกมากเลยเหรอ
ต้องเข้าไปลึกมากยิ่งลึกยิ่งดียิ่งลึกยิ่งดี
ภาวนาสามวันในป่าลึก
ใช่
ต้องไม่ได้เจอเสด็จพี่ถ้าอย่างนั้น ตุนไว้ก่อนได้ไหม
ไม่ได้มันผิดศีลศีลจะขาด
สิ่งก็ขาดอีกเหรอ
ช่วงนี้ห้ามเลย
เฮ้ย เด็ดพี่ น้องไม่เคยอยู่ห่างจากเด็ดพี่เกินหนึ่งวันเลยนะ
น้องต้องไปบำเพ็ญศีลภาวนาเท่านั้นถ้างั้นเนี่ยน้องถึงกับชีวิตได้
น้องคงคิดถึงเด็ดพี่ ดูแลตัวเองนะ รู้ไหม อย่าให้ใครมาทำร้ายดูแลลูกของเราด้วย อย่าให้ออกมาซนวิ่งเล่น ถ้างั้นถึงน้องไปแล้วนะ จำเอาไว้นะรู้ไหมอะไร งงักงักอยู่ได้
น้องไม่ต้องเป็นห่วงทางนี้พี่จะดูแลเองเดี๋ยวพี่ดูแลลูกเองน้องไปเถอะ
เฮ้ยสามวัน บำเพ็ญภาวนา